ทำหลังคาโรงรถนะครับ ประมาณนี้นี่นะครับข้างหลังผมนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่นะ ผมไม่ได้รับทำนะ มาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะครับเป็นหลังคาโครงเหล็กนะครับ ข้างบนเป็นเมทัลชีต ติดเชิงชายรอบนะครับ เหมือนกับเชิงชายบ้านนะครับ แล้วก็ติดฝ้าด้วยนะครับ เสาเหล็ก เดี๋ยวไปดูงานกันก่อนว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาบอกเรื่องราคากันราคาก็ประมาณนี้นะครับหลังคาโรงรถนะตรงนี้ที่จอดรถได้2คันนะครับ ก็เป็นหลังคาโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กก็เป็นเสานะครับ เสาโชว์ประมาณนี้ นะครับ3เสานี่2แล้วก็นู่นอีกเสาหนึ่ง3เสา ข้างใต้เสาเนี่ยผมลงเข็มด้วยนะเนี่ยนะครับข้างใต้เสาก็ลงเข็ม I15 6 เมตรเนี่ยครับใต้เสาเหล็กเนี่ยก็มีเข็มด้วยนะครับ ติดฝ้า นี่ติดฝ้าประมาณนี้ แล้วก็ติด ฝ้าแบบรูๆระบายความร้อนหน่อยนะครับฝ้าใช้แบบกันชื้นนะครับ แล้วก็ติดดาวไลท์ ข้างบนตรงนี้ก็เป็นเชิงชายนะครับ รอบ นี่เชิงชายรอบ เมนชีต ข้างบนก็เป็นโครงเหล็กปกติ นะครับไว้เป็นไอเดียกันนะครับ สำหรับหลังคาโรงรถติดกับตัวบ้านประมาณนี้ ก็ คร่าวๆก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับนี่ประมาณนี้คร่าวๆเชิบ นี่ฝั่งนี้ผมไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนจะมีฝั่งนี้ที่ติดฝ้าหน่อย เดี๋ยวไปดูเรื่องราคากัน ราคาคร่าวๆนะครับสำหรับหลังคาโรงรถประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะผมไม่ได้รับทำนะ ผมมาแชร์ราคาให้ฟังเฉยๆนะครับ ก่อนอื่นนะ หลังคาเนี่ยนะครับค่าแรงเนี่ยผมแยกจ้างนะครับ เหมือนกับว่าผมจ้างแต่ค่าแรงไป นะครับ ค่าแรงเนี่ยอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ ค่าแรงนะ แล้วก็จะมีพวกค่าเหล็ก ค่าสีอะไรพวกเนี้ย ค่าหลังคาอย่างเดียวเนี่ยผมถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกตารางเมตรละประมาณเกือบเกือบ 1,200นะครับ ตีไป 1,200 ก็ได้นะครับ หลังเนี้ยประมาณ 33 ตารางเมตรนะครับ หลังคานะ ก็ประมาณ 40,000 39,000 กว่านะครับที่ผมรวมราคามานะ ค่าเหล็ก ค่าแรง ค่าสี ยังไม่รวมฝ้านะ <laughs> ยังไม่รวมฝ้านะครับ ฝ้าก็ โดนไปอีก 9,000 หน่อยๆนะครับ ก็รวมแล้วหลังคาประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ ยังไม่รวมเชิงชายอีก ลืมเชิงชายอีก เชิงชายก็จะมีค่าแรงแยกออกด้วยนะครับก็ติดเชิงชายอีกเมตรละ 90 บาทนะครับ ก็รอบเลย แล้วก็ค่าทาสีอีก ก็น่าจะประมาณ 55,000 โดยประมาณนะคร่าวๆนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของโครงการนะครับ เดี๋ยวติวให้นะครับ ติวเข้มให้และเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหนโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้จนกว่าจะสำเร็จนะครับ โทรหากันไลน์หากันได้เลยนะครับ สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่เริ่มหาที่ดินตั้งแต่แรกเลยนะครับหาที่ดินคุยกับเจ้าของที่ดินยื่นกู้ธนาคารนะครับ กู้สินเชื่อมาสร้างบ้านนะครับ สินเชื่อโครงการ 35-70ยังไง หาลูกค้ายังไง หาช่างผู้รับเหมายังไงนะครับ สอนตั้งแต่นับศูนย์เลยนะครับ จนขายได้เลย เริ่มหนึ่งหลังก็ได้นะครับ ทุนน้อยไม่มีทุนเริ่มได้นะครับ มีทุนหลักพันเริ่มได้มีทุนเยอะหน่อยนะครับ ซื้อที่ดินปลูกได้นะครับ เริ่มตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่หนึ่งหลังสองหลังขึ้นไปได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจเรียนนะครับ ทักไลน์มาขอรายละเอียดก่อนได้นะครับไลน์นะครับมีตัวแอดนำหน้านะ @twh99 นะครับ @twh99 หรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ ว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่จะทำไหมนะครับ เบอร์โทร 063 957 2161 นะครับ